เราจะเรียนพหุนามเนี่ยนะครับต้องแยกออกระหว่าง เอกนาม นะกับพหุนาม นะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเอกนาม นะเขาใช้คำว่าโมโน อ่าเอกเนี่ยโมโนนะเอก เอกเฉยๆเนี่ยโมโน นะ ส่วน อ่าพหุเนี่ย poly เอกก็แปลว่าหนึ่งใช่ไหมครับ พหุนะแปลว่ามากกว่าหนึ่ง นะนามก็คือ อ่าเรียกว่า พจน์องค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งนะครับ นะ monomial นะเพราะฉะนั้นเอกนามก็คือ monomial นะครับพหุนามก็คือ polynomial ใช่ไหมฮะ อ่า โอเคมีหนึ่งเอกนามพอเอาเอกนามหลายๆเอกนามมารวมกันก็กลายเป็นพหุนาม นะครับ อ่ามาดูครับความหมายของเอกนามคืออะไร นะ แล้วก็ดีกรีของมันคืออะไร นะซึ่งนักเรียนสามารถดูเปรียบเทียบได้เลยครับเลือกเอกนามพหุนามเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเรียนเอกนามก่อนความหมายคืออะไรพหุนามความหมายคืออะไร นะเอกนามดีกรี ของเอกนามเป็นยังไงดีกรีของพหุนามดูยังไง นะครับ ส่วนหัวข้อการบวกลบเอกนามกับบวกลบพหุนามนะครับ ก็มีเหมือนกัน สองข้อท้ายแต่ว่าสองหัวข้อนี้ของเอกนามนะเพิ่มเติมมานิดนึง นะครับ ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่า อ่า อ่าคือลักษณะนะลักษณะการเขียนก็คือเหมือนกับเป็นข้อตกลงในการเขียนเอกนาม นะครับแล้วก็ เอกนามคล้ายเป็นยังไง นะครับถ้าเอกนามที่คล้ายกัน จึงจะสามารถมาบวกมาลบกันได้ แต่ถ้าไม่คล้ายนะครับก็บวกลบกันไม่ได้